เกมดาราชลล่าอังคารนี้พบกับ
ตัวเดียวอันเดียว
เมนูสุดพิสดารที่จะทำให้เขาและเธอต้องออกอาการแบบนี้
เรา
ได้ไหมคะ
จะไม่เอาเปรียบพี่เอ
ว้าย ยาวมาก ตากินใหญ่เลยอ่ะ คุณตากินป่ะว้าย
เหลืออีกสามสิบวิครับ
โอ้ยเริ่มหนีแล้วอะ
เก้าได้แล้ว
ช็อกแน่ห้ามพลาด
ช่อง starmax แซ่บทั้งช่อง